สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับรินและ Hyundai สุขาภิบาล 3 ค่ะ J&L Auto และ VK Auto นะคะ วันนี้ค่ะจากที่ทุกคนนะคะ รอคอยกันมานานกับรถคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเอ่ยในเพจเอ่ยนะคะ ที่ต่างๆเนี่ยหลายคนนะคะ รอมากๆกับโฉมใหม่ของรถ Hyundai ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เปิดตัวกันทั่วประเทศนะคะ แล้วเรานะคะก็ขอเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่จะมา Review รถคันนี้นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นโฉมหน้ากัน ไม่อยากเห็นลินแล้วใช่ไหมล่ะอยากเห็นรถแล้วเราไปดูรถกันเลยค่ะ และนี่ค่ะคือ HYUNDAI STARIA นะคะ เป็นโฉมใหม่นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าสวยอลังการมากๆนะคะ เรากำลังดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ยังไม่มีเทคนิคหรืออะไรนะ แต่เราจะพาชมรถคันนี้ พร้อมไปลองขับกันดูว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ต้องบอกว่าตัว body คันนี้นะ จากที่ดูสวยมาก แล้วก็ดูอวกาศดูล้ำมากๆนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยหลายๆ คนเคยบอกมาว่าไปแอบอ่านมานะ ว่าหลายคนบอกว่าอยากได้เบาะสีดำตามคำขอเลยค่ะ ข้างในคันนี้เป็นเบาะสีดำนะ แต่ที่เหลือมันจะมีอีก 3 สีนะคะ ของ Staria เนี่ยจะมีสีดำแล้วก็มีสีบรอนซ์ด้วย ไม่แน่ใจว่าตัวสีดำกับสีบรอนซ์เนี่ยเบาะข้างในจะเป็นสเปคเดียวกันหรือเปล่าหรือคนละสเปค แต่วันนี้เราได้มา1คันก่อน เพื่อมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วเราจะไปลองขับกันค่ะแอบลืมบอกไปคันนี้เขาเจ๋งมากเลยนะ ตัวนี้นะคะถ้าไม่แน่ใจว่าต้องอยู่ระยะห่างเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ากดค้างไว้แบบนี้ เราสามารถสตาร์ทรถได้จากข้างนอกนะคะ นี่ค่ะสตาร์ทรถได้แล้ว แต่รถยังล็อกอยู่นะ เราต้องล็อกประตูรถอยู่แล้วนะคะ นี่รถยังล็อกอยู่นะคะ ตัวนี้สตาร์ทรถไว้เปิดแอร์ทิ้งไว้นะคะ สมมติว่าเรากำลังเดินมาจะถึงรถแล้วนะคะ กดไว้ก่อนได้เลยเนี่ยความพิเศษนะคะหนึ่งอย่างที่เราเห็นได้เลยนะคะ ตอนนี้กับรถคันนี้ค่ะไปเราขึ้นรถกันค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าโอ้โหกันเลยทีเดียวนะคะ เข้ามาข้างใน ปกติแล้วฮุนไดเขาจะเปลี่ยนทีละน้อยเนาะรอบนี้คือทุกอย่างข้างในนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกข้างที่รู้สึกว่าอลังการมากใหญ่มากนะคะ คอนโซลตรงประตู คอนโซลด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นจอเล็กจอกลางที่สำคัญดูเกียร์เขาค่ะ เป็นเกียร์ปุ่มนะคะ รอบนี้ ล้ำไปอีกนะ รุ่นนี้จะบอกว่าโฉมนี้อยู่ได้อีก10 ปีเลยนะคะ ไปถึงจนรถคันนี้เป็น EV เลยซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตอนเห็นเนี่ยรถคันนี้เหมือนรถ EV เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าการตกแต่งด้านในนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะ เบาะคันนี้จะไม่เหมือนคันก่อนๆถ้าสังเกตดูเดี๋ยวจะพาดูเบาะข้างในด้วยแต่ตอนนี้ไปลองขับกันก่อนว่าการขับขี่ของเขาเป็นไงแล้วด้วยความที่ body ของคันนี้ใหญ่ขึ้นเรายังจะขับได้เหมือนเดิมไหมเพราะว่าลินอะบอกมาตลอดเลยว่า Hyundai เนี่ยผู้หญิงขับได้เพราะว่าลินอะลองขับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันว่าเปลี่ยนโฉมมาใหญ่ขึ้นนิดนึงเล็กน้อยเราจะยังขับได้ไหมนะคะจะขับกันใกล้ๆนี่แหละเนาะไป หลังจากที่ลองขับไปแล้วต้องบอกว่าแค่ภาพลักษณ์ก็พรีเมียมแล้วพอมาลองขับรู้สึกหลงรักรถคันนี้เลยต้องบอกว่าที่บ้านเนี่ยขับรุ่นเก่าอยู่นะเป็น H1 นะเรามาดูกันค่ะว่าตรงนี้นี่นะคะเปิดเบาะมานั่งข้างหน้าได้2ท่านแล้วต้องบอกว่าตรงนี้พื้นที่เขามีเยอะกว่าคันเก่านะเพราะคันเก่าก็สามารถนั่งได้แต่ไม่ค่อยที่บ้านไม่ค่อยใช้เอางี้ดีกว่าแต่คันนี้มันสามารถนั่งได้จริงขามันไม่ติดนะคะ บอกว่าโอ้อ่ามากนะคะแล้วก็นี่ถ้าพับลงมาก็มีที่เก็บของตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นวัสดุหรือการดีไซน์นะคะของคันนี้เนี่ยดูพรีเมียมขึ้นจริงๆนะ ดูจากหน้าจอมากล้องมาดูหน้าจอค่ะ หน้าจอเนี่ยจะเป็นทัชสกรีนทั้งหมดเลย เกือบทั้งหมดนะเพราะตรงนี้ยังเป็นปุ่มอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นปุ่มแอร์ปุ่มอะไรเขายังเป็นปุ่มอยู่แต่ว่าเนี่ย จะเป็น media เป็นเรดิโอ คือมันก็จะคล้ายๆเป็น setting คล้ายๆ Hyundai ตัวก่อนๆแหละแต่ว่าอย่างตัวเนี้ยก็จะ เป็น touch screen นะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอตรงนี้ค่ะหน้าจอแสดงผลตัว ต่างๆนะคะของภายในรถไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเอ่ยหลักกิโลเอ่ยนะคะจะไม่ได้อยู่เป็นหน้าจอแบบนี้แล้วนะตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็ที่ชอบมากๆแล้วที่เมื่อกี้หลุดประมาณ 2-3 รอบนะคะตอนลองขับคือเกียร์ค่ะมันไม่ได้เป็นตัวเกียร์คันโยกแล้วนะคะตัวนี้เป็นปุ่มนะต้องบอกว่ามันทันสมัยขึ้นนะคะอย่างที่บอกว่า Hyundai เนี่ยเป็นหนึ่งแบรนด์ที่รู้ว่าจุดแข็งตัวเองคืออะไรข้อดีตัวเองคืออะไรนะคะเขาก็จะไม่ค่อยเปลี่ยน เขาก็จะค่อยๆพัฒนาอะไรที่ดีแล้วเก็บไว้อะไรที่อยากจะพัฒนาก็พัฒนาอย่างตอนนี้เขาทำรถออกมาหน้าตาแบบนี้ต้องบอกว่าเขามองการไกลก็ได้นะเพราะว่าหน้าตาของเขาเนี่ยล้ำสมัยมากๆนะคะเหมือนรถอวกาศเหมือนรถแบบ EV อ่ะทั้งที่มันยังเป็นน้ำมันอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังจริงๆนี่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปข้างหลังดูกระจกข้างค่ะคุณทุกคน กระจกข้างนี่ใหญ่มากนะ รู้สึกว่าแบบ เนี่ยมันไม่ต้องวางขึ้นไปอย่างนี้แล้วอะมันวางอย่างนี้ได้เลย รู้สึกการขับรถอะมันสบายขึ้นนะแล้วว่าหลับตานึกสภาพเลยว่าไปต่างจังหวัดอยู่ขับรถสบายๆเพราะมันไม่ได้ขับยากขึ้นเลยนะคะ มันขับง่ายมาก อย่างที่บอกว่าวันนี้ลินจะมาให้ดูว่าผู้หญิงยังขับได้อยู่ไหมถึงแม้ว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะ ต้องบอกว่าขับง่ายแล้วขับสบาย แล้วลิน confirm เลยว่าผู้หญิงก็ขับได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ปุ่มไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า วางแขนสบาย ชอบมากคือกระจกข้างตรงนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อกันค่ะ ต้องบอกว่าด้านหลังก็ดีไม่แพ้ด้านหน้าเลย ต้องบอกว่าคันนี้นะคะเป็นตัวท็อป ตัวท็อปเนี่ยจะมีประตูไฟฟ้าทั้งหมด 3 จุดนะคะ คือประตูด้านข้างแล้วก็ประตูด้านหลัง แต่ ตัวรองท็อปเนี่ยก็มีประตูไฟฟ้าเหมือนกัน ไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วทุกคน ประตูด้านข้างเนี่ยก็เป็นไฟฟ้าค่ะ รอบนี้เขามาให้เลย รู้แล้วว่าทุกคนอ่ะชอบไปติดเพิ่มกัน เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต้องแล้วอ่ะเรามาดูกันเบาะที่2ต้องบอกว่าสบายนะ แล้วก็ มี space สำหรับขาเนี่ยค่อนข้างดีเลย นี่แล้วก็ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มอีกแล้วค่ะ เขามีที่เสียบ USB ตรงนี้มาให้ด้วยนะ เลิศมากนะคะ ดีเลยแหละ ดีมาก แล้วก็ตัวนี้ก็คือพับเบาะได้นะคะ คุณขาเบาะแถวที่ 3 ของคันนี้เป็นยังไงดูค่ะ เป็น 2 ที่นั่งนะคะ มีที่วางขาด้านข้างและด้านหน้า ซึ่งก็ขาไม่ติดนะคะ ใครที่มีรถตู้ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ บอกเลยว่ายี่ห้ออะไรก็ตามอ่ะ หรือว่าจะเป็นฮุนไดอ่ะ ปกติแล้วคุณจะแย่งกันนั่งแถวนี้ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ย คุณนั่งแถวนี้คุณเปิดประตูมันสบายนะ แต่คนจะแย่งกันนั่งแถว 3 เพราะว่ามันมีความเป็น 2 เบาะเป็น VIP อยู่แถว 3อะคุณ โอ้โห ดีค่ะดีมากนะคะ คือเขาแบ่ง space ได้ดีมากนะคะ ระหว่างแถวหน้าแถว 2 แถว 3 นะคะ เราไปดูแถว 4 ดีกว่า ปกติแถว 4 เนี่ยคนก็จะกลัวกันว่า เฮ้ย มันจะแคบหรือเปล่า มันจะยังไง เรามาดูกัน คือโอเคเราสูงแหละ แต่ว่าถึงเวลารถใหญ่ขนาดนี้คนที่จะนั่งหลังสุดอะ ต้องเป็นคนตัวเล็กสุดอยู่แล้วแหละ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถตู้ทุกคันนะคะ รถครอบครัว แต่คันนี้เราก็นั่งได้นะ แล้วก็ขาก็พอดี เลื่อนอันนู้นไปหน่อย เลื่อนอันนี้ไปหน่อย คือทำสเปซให้มันเท่าๆกันนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะขนของเยอะอาจจะต้องเลื่อนมันหรือว่าพับมันซะหน่อยเนาะ เพราะว่าดูแล้วจากตรงเนี้ยที่เก็บของจะเหลือไม่ได้เยอะ ถ้าเกิดว่าเบาะเนี้ยยังไม่ได้พับนะ หรือว่าเลื่อนไปข้างหน้านะคะ แต่ก็โอเคนะ แล้วก็นี่มีแอร์ด้วย ข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ คนขี้ร้อนอย่างดิฉันนะคะ ต้องการแอร์ที่สุดนะคะ มองหาแอร์เป็นอย่างแรกเลยเวลาขึ้นรถนะคะ แล้วก็มีที่เสียบ USB ให้คนด้านหลังด้วยนะคะ มีตรงนี้ 1 จุด แล้วก็ด้านข้าง 1 จุดนะคะ นี่นะคะ 1 จุดก็ตรงนี้ค่ะ โอ้โห ครบเครื่องจริงๆ คุณไม่ต้องไปเติมอะไรของเขาแล้วล่ะ ดูสิ นี่ม่านบังแดดก็ไม่ต้องเติม ให้มาเลย ให้มันทุกอย่างกับรถนี้เลย ต้องบอกว่าดีมากนะคะ เฮ้ย รู้สึกชอบมาก เราไม่ใช่แค่กระจกหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะ ต้องบอกว่าทุกคน กระจกภายในด้านหลัง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหลังสุดเลย หรือว่ากระจกประตูเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เป็นไฟฟ้านะทุกคนไม่ต้องไปเติมเพิ่ม นี่ค่ะ กระจกตรงนี้ก็ใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะ ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดีมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นแต่หน้ารถแล้วหรือยังไง แต่ว่าเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบรถอีกหนึ่งครั้งด้วยดีกว่านะคะ คือเขาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ล้อก็เป็นล้อใหม่ คือแม็กเมิกลายเลยทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ คันนี้บอกแล้วว่าเขาอลังการนี่นะคะ ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าค่ะ อย่างที่บอกจากเมื่อกี้ตอนที่นั่งข้างในนะว่าถ้าจะเดินทางก็ต้องพับเบาะหลังสุดนะคะ เพื่อที่จะได้ขยายพื้นที่ในการเก็บของเนาะแต่ถ้าเราแค่ไปที่ไหนใกล้ๆ แล้วต้องขนไปทั้งบ้านเนี่ยได้เลย โอเคค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะก็คือรถ HYUNDAI STARIA เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook ของเราได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่โชว์รูมของเราต้องบอกว่าเรามี 2 โชว์รูมนะคะ ลูกค้าอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นค่ะ เรามีที่หนึ่งเลยก็คือ เลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ J&L Auto ของเรากับ 2 สุขาภิบาล 3 นั่นเองค่ะ อยู่ระหว่างรามคำแหง 155 กับ 157 VK Auto ของเราค่ะ ต้องบอกว่า 2 สาขาของเรายินดีให้บริการและยินดีรับจองมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือรายละเอียดต่างๆ ลงลึกกว่านี้ของรถคันนี้ว่ารถคันนี้ทำอะไรได้บ้าง ติดตามชม EP ต่อไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะดินต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ